ไรกับเลขวันเกิดของคุณค่อมหรือเปล่าอีกไม่กี่วินาทีจากนี้ไปเราจะได้รู้ความลับจากตัวเลขของคุณค่อมกันแล้วล่ะครับ
คนที่เกิดวันที่ห้าภายนอกไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่ในใจเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรต้องไวรวดเร็วพอลงมาดูในบ้านเลขที่ เจ็ดทับเจ็ดเจ็ดห้า ห้า ของน้าค่อมในวันเดือนปีเกิดลงมาอยู่ในฐานะผู้อยู่อาศัย แต่มีเลขเจ็ดนำหน้าเลขเจ็ดเนี่ยหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นหรือการเสียสละนั่นหมายความว่าไหว้พระหรือเป็นคนที่สะสมพระหรือของมงคลเพราะฉะนั้นของเหล่านี้ริวก็เลยเขียนว่าบ้านหลังเนี้ยน่าจะมีอยู่ ค่อนข้างมากอย่างเช่นสะสมพระไว้เยอะหรือได้ของมงคลมาเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องหลักๆที่ริวห่วงพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านดีแต่จะมีคนเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเขียนว่าระวังเป็นคนเปิดประตูผีนั่นหมายความว่าน้าค่อมอาจจะมีอาจารย์หลากหลายที่เข้ามาในชีวิตน้าค่อมแล้วพยายามเอาสิ่งดีๆเข้ามาให้ แต่การเอาเข้ามาให้เหล่านั้นเนี่ยต้องระวังด้วยว่าอะไรที่มันมากเกินเท่ากับเราเปิดประตูผี แล้วทำให้ทำให้สิ่งที่มันมากเกินแล้วเราดูแลไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะทำให้ไปส่งผลให้คนในบ้านเนี่ย พบเจอสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเองนะครับผม
ดูแม่นมากเลยมีทุกอย่างเลยครับถูกต้องหมดเลยครับที่ผมไม่ได้แกล้งพูดนะ
อันนี้ อ่า
อันนี้เรื่องจริงครับ
ครับ
ที่บอกว่าอ่าที่บ้านน่ะคนเห็นนะครับ เขาเรียกอะไรเจ้าที่นะครับ
ครับ
บอกน้าค่อมสบายนะครับไปไหนไม่ต้องห่วงอ่ะบ้านน่ะมีคนดูแล
ใครบอกฮะ
เอออาจารย์ครับ
อ๋อมีอาจารย์บอก
อาจารย์เขาบอกฮะอาจารย์เขาไปบ้านไงไปส่งผมโอ้น้าค่อมบ้านหลังนี้ดีนะไม่ต้องห่วงเลย มีคนยืนเฝ้าสูงสง่าเลยอ่ะ
เขาบอกลักษณะไหมครับว่าเป็นรูปประพันธ์ยังไง
สูงใหญ่ครับสูงใหญ่ เป็นคนสูงใหญ่เลยครับยืนคุมบ้านอยู่เลยครับ
ผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่า
ผู้ชายครับ ผู้ชายครับ
แล้วคนในบ้านน้าค่อมเองเคยมีใครเจอไหม
มีแต่ว่าแม่
อืม
แม่เรียกแม่ยายแม่เมียแม่ยายเจอครับ
ครับ เจอยังไงฮะ
เจอว่าเดินลงมาจากบันไดสองคนสองคนผัวเมียครับ เพราะคนแก่เขาไม่กลัวแล้วเขานอนข้างล่างครับ แม่เจอเลยแล้วแม่เขาถูกหวยเขาสบายไป
อ๋อ อืม
แต่ส่วนตัวนะเขาไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอครับ
อยากเจอไหมครับ
นะ
อยากเจอไหม
ไม่อยากเจอนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่กลัวนะครับกลัวครับแต่ก็ไม่อยากลบหลู่ครับ
ที่ที่บ้านมีมีพวกพระหรือว่าของมงคลเยอะพอสมควรเยอะมากเลย
เปลี่ยน เยอะมากครับเยอะมาก
หามาเองหรือว่ามีคนมามาให้เหมือนที่คุณริวบอก
เออ เมื่อก่อนสมัยเล่นลิเกก็ให้มาเยอะแล้วพอมาเล่นตลกไปเล่นวัดนู้นวัดนี้ก็ให้มา สะสมไปเยอะมากพระคงพระแก่อะไรเนี่ย